สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนู คนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูก็ได้ด้วยนะ รวมไปถึงคนที่มีคนคุยแล้วสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็คืออยู่ในคลิปนี้นะคะสำหรับความรักของใครที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แม่หมอแนะนำให้เปิดผ่านคลิปนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาฟังนะ เดี๋ยวคุณจะไม่สบายใจนะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์วงกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางบันเทิงนะคะ เรื่องใดที่ฟังแล้วมันหนักใจ เรื่องใดที่ฟังแล้วมันเศร้าใจนะคะ ขอให้คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ ทำใจสบายๆนะคะ เรื่องนั้นอาจไม่ใช่เรื่องของคุณก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของชาวราศีธนูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกได้เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ คุณอาจจะสนใจเรื่องเงินทองเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็หนักแน่นนะคะ รวมไปถึงความรักอะไรบางอย่างยังคงมีคุณค่าในจิตใจของคุณเสมอนะคะแปดคทาเกิดขึ้นช่วงนี้อาจจะง่วนอยู่กับงานนะคะนะ อาจจะมีความเร่งรีบอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอยากจะทำงานให้เสร็จ หรืออาจจะมีออเดอร์ดีๆเข้ามารวมไปถึงคุณอาจจะอยากทักทาย อยากจะส่ง message หาคนรักของคุณหาคนที่คุณคุยของคุณนะคะ ในตัวแปดคทา Page of Cups นะคะ อยากปรับความเข้าใจกับเขานะคะ อยากพูดคุยกับเขานะคะ Page Page of Cups บางคนอาจจะมีแฟนเป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นไปได้นะคะ ก็กรกฎพิจิกมีนนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณด้วยนะคะ ชาวราศีธนู อ่ะและทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณนะคะ ระหว่าง คุณกับเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะที่ผ่านมา สิบเหรียญนะคะ พวกคุณอาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เป็นคนดูเขาเรียกว่าอะไรเกื้อกูลกันในครอบครัวกันอยู่แล้วนะคะ ในตัวสิบเหรียญเอง หรืออาจจะทำงานในที่เดียวกันนะคะนะ มันดู มันดูเหมือนเต็มไปด้วยเงินทองอะนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะอะสิบเหรียญนะคะ หรืออาจจะมีใครที่ฐานะร่ำรวยหรือดูดีมากเป็นพิเศษนะคะ Strength เกิดขึ้นนะคะ บางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะ ในตัว Strength นะคะ มีการหึงหวง มีการควบคุม control ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า อาจจะหน้าตาดีนะคะ หรืออาจจะเจ้าชู้ คนเข้าหาเยอะนะคะนะ The Lover เกิดขึ้นรักเหลือเกินนะ รักเหลือเกินตกอยู่ในห้วงพลังงานแห่งความรักระหว่างคุณกับเขาเยอะนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวเมถุนราศีเมถุนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็น Five of Swords อีโก้ทิฐิก็มาทะเลาะ ทะเลาะถกเถียงนะคะ ทะเลาะถกเถียงเหมือนไล่นะคะ บางทีเหมือนจะไล่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปไกลๆเลยนะคะ The Moon เกิดขึ้นบางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีนลัคนาลัคนามีนนะคะ หวั่นไหวหวั่นใจกังวลคิดมากนะคะ เครียดนะคะในเรื่องเดิมๆ กังวลกลัวเขาหลอก กังวลกลัวเขามีใครนะคะ เกิดขึ้น ได้ The Devil นะคะ ความรักครั้งนี้บางทีเราอาจจะดีลอยู่กับ Devil ก็ได้นะคะ คนเจ้าชู้เหลือเกินนะคะ บางทีอาจจะมี เนี่ยเรื่องของคนเจ้าชู้มากๆ เขาอาจจะมีใครเยอะแยะมากมายนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณนะตอนนี้ นะคะ The Devil มีความหึงหวง รักแรงหึงแรงหลงมาก หลงหัวปักหัวปั๊ม The Devil เองอาจจะ มีใคร ที่มากกว่านี้นะคะ อาจจะเป็นความรักสามเศร้าได้ด้วย คำพูดคำจาบางอย่างเราอาจจะรู้สึกหวั่นไหวมากๆนะคะ แล้วเขาก็อาจจะสร้างความปั่นป่วนในพลังงานของคุณเยอะ อาจจะมีน้ำตาร้องไห้ได้ด้วยกลางคืน The Devil บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้ด้วย หนึ่งเหรียญเกิดขึ้น พยายามหนักแน่นนะคะ ในเรื่องราวของหัวใจนะคะ โฟกัสเรื่องทำมาหากินมากกว่านะคะ ได้เป็น Queen of Swords นะคะนะ แต่ก็อยากได้ความชัดเจนนะคะ เราก็ไม่อยากให้เจ้าชู้หล่อแหละอย่างนี้นะคะ ถ้าขืนเจ้าชู้หล่อแหละอย่างนี้ นะ ไม่ปล่อย แม่ไม่ปล่อยแน่นะคะ ได้ตัดหางปล่อยวัดแน่นะคะ ในความรู้สึกของเรา นะ ธนู อ่ะ มา ทีนี้นะคะ เรามาดูว่าตอนนี้นะ ธนูนะ รู้สึก รู้สึกนึกคิดกับคนของคุณอย่างไรบ้างนะ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขานะคะ สามเหรียญนะคะ อยากพูดคุยติดต่อกันนะคะ อยากทักทายกัน เขาอาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์นะคะ ที่คุณอาจจะคุยกัน แล้วยังไม่ได้สถานะชัดเจนกันสักทีนะคะ หรือระหว่างคุณกับเขามีเรื่องเงินเงินทองทองหรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันนะคะนะ หรือพวกคุณเป็นแฟนกัน อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องพูดคุยเคลียร์กันในเรื่องของเงินทองค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างนะคะ ต่อมานะคะได้เป็นเก้าเหรียญนะคะ ที่คุณรู้สึกกับเขานะคะนะ คุณรู้สึกว่าเขาคือ เขากับคุณน่ะห่างกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างห่างกันนะคะ เหมือนไปดูแลจิตใจตัวเอง สปอยตัวเอง ให้ ให้แบบว่าเหมือนต่างฝ่ายต่างไปสงบอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ในตัวของเก้าเหรียญ นะ ก็แต่ก็มีตังมองว่าไม่ได้ลำบากอะไร มองว่ายังมีความสบายใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เราก็ได้เป็น The High Priestess นะ ที่คุณรู้สึกกับเขา คุณรู้สึกว่าเขามีความลับปิดบัง แล้วคุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีใครนะคะ เขาอาจจะมีใครเข้ามาแทรกในจังหวะนี้นะคะ เขาอาจจะมีคนในความลับนะคะ ที่เข้ามานะ อ่า แล้วทีนี้นะคะ เรามาดูว่าฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เขามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ที่โดดเด่นเนาะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะง่วนอยู่กับงาน งานที่เป็นพิธีการ งานที่ต้องเป็น เขาเรียกอะไร งานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะ ตรงนี้งานที่เข้าใกล้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้เขาพยายามที่จะนิ่งๆ เขามีสเปซของเขา เขาอาจจะยุ่งเกี่ยวกับงานเอกสารของเขานะคะ เขาพยายามที่จะใช้สติ มากๆเลยนะคะเนี่ยณตอนนี้เนาะ แล้วก็ เขาคนนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็นอัศวินเหรียญนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังพยายามที่จะนิ่งๆ ดูลู่ทางการลงทุนการเงินการทองอะไรบางอย่างนะคะ เขาพยายามที่จะหาแล้วก็หมุนหมุนเงินอยู่อะณตอนนี้ นะ บางอย่างบางอย่างในสถานการณ์เรื่องราวความรักอะเขาก็นิ่ง นิ่งคือทำอะไรไม่ได้อะนะคะ ได้แต่ยืนมองอยู่ไกลๆแล้วก็นิ่ง The Hierophant นี่ก็นิ่งนะนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เองนะคะ ตรงนี้ เราก็ได้เป็น The World นะคะ แต่เขาก็มีความรู้สึกประสบความสำเร็จในเรื่องราวในชีวิตของเขาอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็ต่างชาติต่างภาษานะคะ โลกออนไลน์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยใน The World เอง ตอนนี้เขาอยู่ในโลกของเขา นะคะ ต่อมานะคะได้เป็นสี่เหรียญฝั่งนู้นประหยัดเงินมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงรัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เขาเหมือนปิดใจนะคะ ไม่อยากที่จะเปิดเผยเปิดใจอะไร ไม่อยากรับภาระอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในจังหวะ นี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าฝั่งนู้นนะคะ เขามีความรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ที่เขารู้สึกนะ King of Cups นะคะเขาก็หวั่นไหวอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคะนะ กับคุณ Page of Swords นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาอะชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ จุกจิกนะคะนะบางทีก็เรื่องเรื่องไร้สาระอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ นะคะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มไปหมดเลย บางทีเขาคิดว่าคุณแบบคอยจะหาเรื่องเขาด้วยนะคะ แล้วได้เป็น The Hangman นะคะ เหมือนเขาอยากจะหยุดเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับคุณไว้เลยนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่อยู่กับคุณน่ะ มันเหมือนตอนนี้มันไม่สามารถที่จะขยับเลื่อนสถานะไปได้ หรือตอนนี้มันยังแก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรไม่ได้นะคะ เนื่องจากอาจจะเป็นสภาวะแวดล้อมหรือสภาวะอะไรบางอย่างที่ต้องจำทนนะคะ ที่มันต้องเป็นอย่างนี้ก่อน นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เหมือนเขายังไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปคิดพัฒนาเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรสักเท่าไหร่นะคะ นาทีนี้เนาะ อาจจะไปสนใจเรื่องการทำมาหากินหาเงินหาทองมันอาจจะไปเครียดณจุดนั้นมากกว่านะคะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าณเดือนนี้นะคะ พฤษภาคมความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นไปเช่นไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็นแปดคทานะคะ หลายๆอย่างมันค่อนข้างรวดเร็วเนาะ นะคะ เรื่องราวอาจจะวิ่งเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆอย่างนะคะ บางจังหวะเขาอาจจะติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณ หรือคุณอาจจะติดต่อสื่อสารเข้าไปหาเขานะคะ แล้วก็ต่างฝ่าย ก็อาจจะมีเรื่องที่ยุ่งๆที่จะต้องทำนะ อาจจะง่วนอยู่กับงานด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็น The Hierophant นะคะ การใช้สติ การนิ่งเงียบนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ หกดาบเกิดขึ้นนะคะ การที่เงียบหายไป การที่ฟีดตัวออกไป เฟดตัวสิ การที่เฟดตัวออกไป ค่อยๆหายไป นะคะ เหมือนหนีปัญหา นะคะ หลบรอให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่าง เขากำลังพยายามที่จะ เขากับคุณพยายามที่จะจางหาย ออกไปจากกัน ได้เป็น สิบดาบ มันมีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ อกหักผิดหวัง สิบดาบ ไหวไหม ธนู นะ ต่อมานะคะ ได้เป็น อัศวินดาบนะคะ แต่มีใครบางคนใจร้อนนะคะ นะ อยากจะคาดคั้น อยากจะได้คำตอบ อย่ามาทำแบบนี้นะ นะคะ พร้อมที่จะถกเถียงนะคะ ได้เป็น Queen of Wands นะคะ เกิดขึ้น แต่ในเดือนพฤษภาคม ธนู ธนูจะอาจจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ นะ อาจจะเปลี่ยนจุดโฟกัสของคุณไปสนใจเรื่องการงานแทนนะคะ จะพยายามไม่ไปสนใจกับเรื่องราวความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ สิบคทาภาระเยอะนะคะ เราเรื่องราวระหว่างพวกคุณช่วงนี้มัน มันหนัก มันเหนื่อยเหลือเกินอะนะคะ มันอาจจะมีประเด็นทั้งสภาพเศรษฐกิจแหละ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วก็เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ นะ มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้อย่างยุ่งยากเหลือเกินนะคะ เราก็ได้เป็น สี่คทานะ อดทนนะคะ นะ พยายาม พยายามที่จะประคับประคองไปถึงมันจะหนักเหนื่อยแค่ไหนนะคะ สี่คทาเดี๋ยวคุณจะได้กลับมารวมตัวกันใหม่นะคะ ได้กลับมาพูดคุยพบเจอกันใหม่นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ อืม The Devil นะคะ ยังรักยังหลงยังหึงยังหวงกันอยู่นะคะ ยังตัดไม่ขาดนะคะ ถึงบางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมี เราสองสามคนในความสัมพันธ์นะคะนะ แต่มันค่อนข้างที่จะ เป็นพลังงานใหญ่ที่ยังเหมือน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังปล่อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปไม่ได้นะคะ ถึงแม้มันจะเกิดเรื่องดราม่ามากมายเหลือเกินนะคะ ในเรื่องราวที่ผ่านมา ในตัว Queen of Wands เอง ถ้าไม่ใช่คุณที่จะ ที่จะไปสนใจเรื่องการงานที่มากขึ้นนะ มันอาจจะ มีใครบางคนเข้ามาแทรกก็เป็นไปได้เนาะนะคะ แต่แม่หมอมองว่าคุณจะไปจัดการเรื่องงานมากกว่า คุณจะใช้สติ นะ แล้วก็เบนเข็ม โฟกัสของคุณไปสนใจเรื่องงานดีกว่าที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มันจะทำให้คุณดูดีนะคะ ตรงนี้ ขอคำแนะนำจาก Angel ใบแรกนะคะ Engagement บางคนเองความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อนาคตสามารถที่จะพัฒนาไปถึงขั้นมั่นหมายได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ได้เป็น Religion Factor นะคะ ก็คือวัฒนธรรมหรือประเพณีความเชื่ออะไรบางอย่าง ขนบธรรมเนียมอาจจะแตกต่างกันนะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องภาษาก็ได้นะคะ หรือบางทีเราอาจจะคบกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ประเพณีธรรมเนียมอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นประเด็นให้พวกคุณทะเลาะขัดแย้งกันก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางทีคนที่เราไปคบ คนที่เราไปชอบนะคะ คนที่เราพูดคุยอยู่ อาจจะเป็นคนละภาค คนละจังหวัด ซึ่งแนวทางการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเป็นประเด็นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมา wedding ค่ะ สำหรับบางคู่เองสามารถพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานได้นะคะ แล้วสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ขอให้นึกถึงวันที่ ก่อนที่คุณจะฝ่าฟัน แล้วก็มาแต่งงานกันได้นะคะ ว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ขอให้นึกถึงวันดีๆเหล่านั้นนะคะ เพื่อเป็นพลังใจให้กับพวกคุณนะคะ ชาวราศีธนู โดนหลอกเปล่า อ้าว ซะงั้นนะคะ อันนี้ก็ของของแม่หมอก็ขำๆเนาะนะคะ ต่อมานะคะ เขาอาจเข้ามาเพื่อให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับคุณเท่านั้น ต่อมานะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนใจได้ โอเค ขอบคุณชาวราศีธนูมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ เจอปัญหาอะไรขอให้ผ่านพ้นไปได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ